มึงจำกูได้ใช่ไหมว่ากูเป็นใครจำได้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมแต่มึงก็รู้ว่ากูจำมึงไม่ได้มึงก็ยังจงใจที่จะไม่บอกกูอะนะแม่งเอ้ย
แต่ผมมีเหตุผลนะครับ
เหตุผลคือมึงสนุกมากใช่ไหมที่มาหลอกกูอะนี่ถ้ามึงไม่ใช่ลูกป้าออนะกูต่อยมึงไปละ
เอาเลยครับ
มึงอย่าท้ากูนะ
ผมไม่ได้ท้าเรื่องนี้ผมรู้ว่าตัวเองผิดแต่ถ้าคุณจีนต่อยผมอะแล้วคุณจีนจะหายโกรธผมก็ยอมแต่คุณจีนช่วยฟังเหตุผลผมก่อนได้ไหมครับ